สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ตะกรุดโทน เป็นตะกรุดดอกเดียว ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ตะกรุดในตำนานของสยามประเทศนั้น มีหลากหลายยันต์ด้วยกัน ดอกนี้จะเป็นตะกรุดของหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ เทพเจ้าแห่งกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ ตะกรุดเป็นเครื่องรางของขลังที่ผูกพันกับสังคมไทยมาช้านาน ในอดีตจะสร้างจากสิ่งของเรียบง่ายที่หาได้ เช่นหนังเสือ และหนังสัตว์ ไผ่ตัน กระดูกสัตว์ หรืออาจเป็นแผ่นทองแดง ทองเหลือง ทองคำ เงิน นาค ตะกั่ว เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป บางเกจิอาจใช้ปลอกลูกปืน มาทำเป็นตะกรุดก็มี ตะกรุดเป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่ง ที่ชายไทยมักมีพกติดตัว สมัยก่อนอาจใช้คาดเอว หรือคล้องคอ ความเชื่อนี้มีมาเป็นพันปี หลักฐานสลักที่นครวัด ประเทศกัมพูชา เหล่าทหารจะห้อยเครื่องรางตะกรุดไว้ที่คอ ส่วนภาษาอีสานจะเรียกกะตุด อาณาจักรเขมรโบราณกับอยุธยามีความใกล้ชิดกัน มีการติดต่อค้าขายซึ่งกันและกัน และยังมีการยกทัพทำสงครามกันด้วย ในยุคสมัยอยุธยายังพบว่านักรบไทยก็มีการพกตะกรุดติดตัวออกรบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการออกศึก ดอกนี้ก็เป็นตะกรุดนะครับ มีการถักเชือกและลงทองไว้ด้วยนะครับ ดอกนี้เป็นของหลวงพ่อลักษณ์นะครับ พุทธมณฑลอยุธยา ดอกนี้เป็นของหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วน เป็นเกจิดังยุคสมัยนี้นะครับ การพกตะกรุดออกรบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในวรรณกรรมขุนแผน ขุนช้าง ก็มีการกล่าวถึงตะกรุดไว้ มาถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์ ในบทละครนอกของรัชกาลที่สอง ก็กล่าวไว้ว่า ตะกรุดยอดเครื่องรางคาดไว้ที่เอว สมัยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาแห่งกองทัพเรือไทย ท่านถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็ได้รับมอบตะกรุดจากหลวงปู่สุข เพื่อพกไว้บูชาตลอดเวลา แม้แต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็มีตะกรุดพาดอยู่ที่พระอังสะเวลาออกรบด้วย ดังนั้นพระเกจิอาจารย์ จึงสร้างตะกรุดสืบทอดกันมา ตามตำราโบราณของแต่ละสายวิชา ก็จะมีอักขระเลขยันต์แตกต่างกันไป บางสาย มีการพันสายสิญจน์ที่ตะกรุด บางสายมีการลงรักถักเชือก บางสายมีการลงยางไม้ พอกผงวิเศษ ตามตำรับของเกจิอาจารย์ ส่วนพุทธคุณตะกรุดโทนนั้น จะดีทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ป้องกันภยันอันตราย กลับร้ายกลายเป็นดี มหาอุดเป็นเลิศ ต่อมายุคหลัง หมดยุคสงคราม ก็จะมีการลงยันต์เมตตาเพิ่มเข้าไปด้วย เน้นด้านค้าขาย โชคลาภ หนุนดวง รูปแบบตะกรุดก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากดอกใหญ่ กลายเป็นดอกเล็กลง เพื่อการพกติดตัว ได้ง่าย ปัจจุบัน ก็มีการพัฒนา นำปลอกลูกปืน มาทำตะกรุด อุปเท่ห์ว่า แม่ย่อมไม่ทำร้ายลูก ปืนจะไม่ทำร้ายลูกตัวเอง จะเน้นด้านมหาอุด แคล้วคลาด คงกระพัน ดอกนี้เป็นตะกรุดของหลวงปู่แพ้วนะครับ วัดลางหมัน เป็นตะกรุดลูกปืนแห่งยุคนะครับ สายเหนียวแห่ง จังหวัดนครปฐมนะครับ เพราะหลวงปู่แพ้ว เป็นศิษย์ สืบสายวิชาหลวงพ่อ ทาวัดพะเนียงแตกนะครับ วันนี้ก็พามาชมตะกรุดโทน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ